สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเพจเครื่องมือช่าง INGCO จากบริษัท All Tool and Equipment วันนี้ผมก็จะมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำกับคุณลูกค้าให้เลือกซื้อเลือกหาอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลื่อยโซ่นะครับรุ่น CS ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับกำลังของเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า แรงม้า ถังน้ำมันจุน้ำมันได้ ศูนย์จุดห้าห้า ลิตรนะครับแล้วก็น้ำหนัก ห้าจุดแปด กิโลกรัมนะครับ อุปกรณ์ข้างในที่มีแถมมาด้วยก็จะมีตัวบาร์โซ่นะครับขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว แล้วก็โซ่นะครับ แล้วก็ชุดเบรกมือ ตัวครอบโซ่นะครับ ตัวครอบโซ่ครอบบาร์ แล้วก็ ชุดประแจถอดหัวเทียนนะครับ ตะไบหางหนูเอาไว้สำหรับรับคมตัวใบเลื่อยโซ่นะครับแล้วก็ ไขควงปากแบนเอาไว้สำหรับเวลาจูนเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัวประแจหกเหลี่ยมครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวกระบอกตวงน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สินค้าตัวนี้เรารับประกัน หก เดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ เราต้องผสมน้ำมันออโต้ลูปเข้าไปด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ลูกค้าเติมเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือไม่งั้นก็น้ำมันเบนซินเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเติม เก้าสิบเอ็ด ไปมันจะมีปัญหาระยะยาวกับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าจะให้ดีก็เติมเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า นะครับ สังเกตได้ว่าฝั่งทางด้านนี้นะครับ จะมีช่องเติมน้ำมันอยู่สองช่องนะครับ ตรงฝาสีดำเนี่ยจะเป็นช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็คือเวลาลูกค้าจะใช้งานต้องผสมกับออโต้ลูปนะครับ ด้วยอัตราส่วนไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบต่อหนึ่ง หรือว่า สามสิบต่อหนึ่ง พอผสมน้ำมันได้เสร็จ เราก็มาเติมลงตรงช่องนี้นะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นนะครับ สิบ ดับเบิลยู ถึง สามสิบ ดับเบิลยู น้ำมันเพื่อที่ไปหล่อลื่นตัวโซ่เวลาใช้งานนะครับผม ขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์ on off ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงโช้คนะครับ กดล็อก สวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงสตาร์ทเครื่องยนต์ พอเครื่องยนต์สตาร์ทติดปุ๊บ ให้ลูกค้าดันโช้คกลับคืนนะครับ ปิดโช้ค พร้อมใช้งานนะครับ การตั้งโซ่นะครับเราควรตั้งให้มันพอดีนะครับไม่ควรตึงเกินไปหรือว่าหย่อนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าหย่อนเกินไปมันอาจทำให้โซ่ตกร่องได้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้หรือว่าถ้าตึงเกินไปเนี่ยมันจะทำให้มันเกิดการเสียดสีระหว่างบาร์กับตัวโซ่นะครับควรตั้งให้พอดีนะครับ คำแนะนำนะครับเวลาลูกค้าใช้งานเสร็จควรถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้ออกนะครับไม่ควรเก็บทิ้งไว้นานๆเพราะว่ามันจะทำให้ตกตะกอนแล้วเวลาสตาร์ทเครื่องมันจะสตาร์ทติดยากนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือให้หมั่นตรวจเช็คตัวกรองนะครับหมุนตัวนี้ออกตัวครอบตัวนี้ออกนะครับ ดึงกรองตัวนี้มันเอามาเป่าฝุ่นนะครับอย่าให้เศษฝุ่นเศษ พวกเศษไม้เข้าไปเกาะเพราะมันจะทำให้เครื่องสตาร์ทติดง่ายด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอของ เลื่อยโซ่ยี่ห้อ VERSUS ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม